สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ โลคาเฟ่
Robocafe เออ
และ
Kyozaki ทอย
Kyozaki ทอย
มึงรับหมดเลย
ต้องรับให้หมด
เอาหมดเลยเหรอโอเค
เออมึงรับหมดเลย
วันนี้ลูกคู่หาย
เออลูก
ไปแล้ว
เออมีติดภารกิจเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องอย่าโอ้ย
ลูกคู่ วันนี้อะไรอ่าอันนี้ เคียวริว
นี่ นี่อะไร
เคียวริว Black เอ่
Black Version
อ เอ่อ full action ver
แต่นี้เขาเรียก Dark Full Action Version เคียวริว
เออ
ทีเนี้ยเรียก Dark
เออ
ไอสัตว์เมื่อก่อนเวอร์ชัน Black
เออ
กวนตีน แล้วเดี๋ยวดู
เดี๋ยวคน
สีสีมันไม่ดำจริงป่ะเดี๋ยวจะดูว่า
สีนะ สีแม่งไม่ดำแน่
อ๋อ
Dark เนี่ยแสดงว่าแม่งทำมาไม่ดำจริง
เออแม่งไม่ดำแน่
เออกูต้องดู
อ๋อเขา Black ก็คือดำใช่ไหมเขา dark ก็คือไม่ดำฮะ
เออ เออ
ก็ตอนนั้นมันใช้เวอร์ชัน Black ไง แต่มันไม่ใช่
เออ
Dark ไง
เออ
เออเดี๋ยว dark นี่คือไอ้สีนั่นมาไอ้สีม่วงๆมา
ไม่รู้เลยเนี่ยรอ
ไม่รู้เออไอ้นั้น
อุ้ย
ดู
มันก็เรียก Dark ป่ะ
ก็
ไอ้นั้นมันก็เรียก Dark นะ
ก็ก็ได้นะมันก็เป็นเป็นดำเออเป็นสีมืดโทนโทนในเนี่ยเขาเรียก
Dark ก็คือสีอึมครึมมันไม่ได้สีดำ
เอออุ้ย
อ่าว่าละ
เริ่มเริ่มกลัวแล้ว
ตามสูตรของ งาน
อ่ะพี่ เคยทำสีแดงไปแล้ว
ไอ้ full action ใช่ไหม
เวอร์ชันอ่าเคยทำสีแดง ตัวนี้ก็เหมือนกันแหละต่างกันที่สี
เฮ้ยดำอยู่ ในรูปอะในรูปอะดำอยู่
ดำไหม
ในรูปอะดำอยู่นะ
<laughs> ในรูปอะดำอยู่แต่ตรงม่วงๆเนี่ยเริ่มใจไม่คอไม่ค่อยดี
เออทำไมขอบขอบแม่งม่วงวะ
อ่ะหันหลังให้เขาดูหน่อย
ไอ้ในรูปดำ
เฮ้ยโอ้แต่รูปแต่
ดำแหละดำแหละ
แต
ดูดีดูดี่นะ
แต่กล่องสวยนะ
กล่องสวย
กล่องสวยออกแบบดีมาก
อ่ะเรา
ดูด้านข้างหน่อยนี่โอ้โหเท่เลยอ่ะเออแล้วข้างๆนี้อีก
อืมรูปนี้สวย
ดูให้หมดทุกข้าง
เออ เออ
เอออ่ะอ่ะ
ไป
อ่ะ
มึงจะออกมาสีอะไรกูก็
ก็ซื้อมาแล้ว
จัดมา
เฮ้ย
อ่ะโอ๊ตช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยกล่องกระดาษเย็
โอ้โห อ่ะ
ดโด
มีสองท่อนด้วย
ของ สาม
โอ้โห
เหี้ย
แม่งแกะมาแล้วเก็บโคตรยากเลย
ไม่ได้เก็บแล้วล่ะ
เฮ้ย <laughs> เห็นก็ท้อแล้ว
อ่ะแกะแกะมาแกะมา
มันต้องแก่ไง
เบอร์ละ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยตึ๊กแล้วก็หยิบ ทำไมมันชอบทำอย่างนี้วะไม่เข้าใจวะ
ประหยัดต้นทุนเหรอเกี่ยววะ
ก็ใช่แหละ แต่เนี่ยแม่งยับแล้วเนี่ย แม่งไม่เป็นแบบ
มันกลับไป
แล้ว
ไม่เป็นแบบเดิมไว้แล้วเนี่ย
เป็นแบบเดิมยากแล้ว
แล้วใส่ใส่แบบเก่าไม่เป็นเออเนี่ยเนี่ยแล้วจะใส่ยังไงวะ
เออก็ยืนนอกกล่องไปดิ อยากได้ก็เอากล่องกับหุ่นไป
<laughs>
อ๋อยังเป็นยังเป็นยังเป็นสีดำอยู่
อันอันนี้ อันนี้ท่อนแรกอันนี้ท่อนสองอันนี้ท่อนสาม
อ่าเดี๋ยวรอแกะดู
อืม
เฮ้ยสีดำสีดำดำเงินดำเงิน
เดิมก็สีนี้อยู่แล้วดำเทา
ใช่ป่ะ
เดิมก็ดำเทาอยู่
ตัวเก่าก็ดำเทาป่ะ
อืมเดิมก็ดำเทา อ่ะจะเอาร่างหุ่นใช่ไหม
อืมใส่ร่างหุ่นไปเลยก็ได้มั้ง
คืออย่างนี้ อันนี้นะ ถ้าเป็น ตัวก่อนนะ ดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เป็นเป็นเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
อ่า อ่า
พอทำเป็นดาบอะ
อืม
ลายไอเนี่ย มันจะต้องอยู่ข้างนอก
อืม
แต่ลายเหี้ยเนี่ยอยู่ข้างใน
เราสลับกัน
แต่มันถืออย่างนี้
อ้าว
แล้วพอถือเสร็จตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร
มันหมุนได้ปะหมุนไม่ได้
หรือมันต้องสลับอันนี้เวลาประกอบ
ไม่ได้
แล้วหรือหมุนข้างล่างได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
เอ้านี่คือไงหลุด
อ่า
คิว ซี เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันก็ถูกแล้วแหละเพียงแต่
หรือว่าวันนี้มัน
อ๋อมันใช้อย่างนี้
ดาบดาบมันแบบ
อ๋อมันใช้อย่างนี้
ดาบแบบเออมันใช้แบบดาบคีบหุบ
มันใช้ขี้ผูก
อืม
แต่ในเรื่องแต่ในเนี่ยจริงๆอ่ะมันในหนังจริงๆมันบาน
ในหนังอ่ะมันบานๆใช่ไหม อ๋อ
โถ่เอ้ยบันได บันไดหนอบันได
อันนี้ข้างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ข้างนี้พี่ อันนี้ข้างขวา
อืม
บันไดหนอบันได
อันนี้ใส่ไหนวะ
ข้างข้างหลัง
ใส่นี่
อืมกิบเหรอ อ๋อ อ่า
อ่า ก็ อุ้ย
ก็สวยดี <laughs> เนี่ย
ก็โอเค
ก็สวยดี
สีก็สวยดีก็
ก็ก็ยังไม่น่าเกลียดนะ
ก็ ก็สวยตาม
สี่พันกว่านะ
ตาม
อืม
สี่พันสี่พันกว่า
เย็ด
สี่พันกว่า
<laughs>
ไม่สวยแล้วไอสัตว์
แพงเท่าแพงแพงกว่าแพงกว่าแมงมุมดำ
แพงกว่าแมงมุมดำอีก
อืมแพงกว่าแมงมุมดำ
คือ
ตัวนี้เขาให้ทำมาให้เล่นคู่กับไอ้ตัวดำของ
โอ
ก็
King Ohger ป่ะ
โอเจอร์
ก็ได้นะก็ลองรวมดูก็ได้
นะ ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ชุด King Ohger มันก็เล่นกับไอ้ชุดธรรมดาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ก็เอาสีดำมาเล่นด้วยได้
งั้นเราก็จัดเลย อ่าถ้ามันยืนคู่กันเป็นไง
อันนี้มัน
เอ้ยมันก็ดูสวยนะ ดำทองกับดำเงิน ดำทองกับดำเทา
สี
นี่
เป็นไง
full action
ก็ได้นะก็
ได้ป่ะ
อันนี้ก็สวยอยู่มันก็สวย
ได้ได้แล้วเวลามันรวมมันรวมยังไงแล้วนะมันแค่ถอดขาไปเปลี่ยน
มันเอาค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ไหม
มันลงอย่างนี้ อ่ะแป๊บหนึ่ง อันเนี้ย อันเนี้ยถอดแขนออก ถอดแขนออกมาเลย
อืม จำไม่ได้แล้วว่ามันรวมยังไง
อืม
ถอดแขนกับถอดขา
ถอดแขนแล้วก็ถอดขา
ถอดขา
ถอดขาตรงนี้
แล้วมันพับใช่ไหมเพื่อให้มีเอาขานี้ไปใส่ได้ปะ
แล้วมันก็กดอันนี้ยืดเข้าไป
อ๋อหดเข้าไป
กดอันนี้หดเข้าไป อ่าหดเข้าไปอย่างนี้
อ่า
กดด้วยนะใช่ไหมต้องกด
ต้องกดต้องกดใช่ต้องกด
ต้องกดแล้วก็ดันดันขึ้น
ดันเข้าไปมันจะมี
อ๋อแล้วมันก็
อ่า
แล้วก็ใช่แล้วก็ดึงพี่ก็ดึง
จะเท่ากับเขี้ยวอันนี้เลยพอดีป่ะ
อ่า
เขี้ยวล่างมาเลย
แล้วอันเนี้ยมันเป็นแขน
อืม อันนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรละ
ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาออกมาอีกพี่
ใช้ ใช้เอา
เดี๋ยวเอาออกมาอีก <laughs> โดนโดนตัดขา
อ้า
โดนตัดขาไปแล้ว
นี่เอาเดี๋ยวใส่ขาก่อน ใส่ขาก่อน อืม ใส่ขาก่อนเขา
แล้วแขนนะอีกข้าง
แขนนี่
อันนี้ก็เป็นแขนอีกข้างหนึ่ง
ใช่
อ่าตัวนี้ก็หมดประโยชน์เลยแล้วดิ
หุ่นเป็นระเบิดไปแล้วพี่
เฮีย จบละ จบอนาคตละ
อืม อย่างนี้
อ่ะถือดาบของเขาหน่อย
อืม
เอาแล้วอีก
ถือได้ป่ะ เฮ้ยได
เอาแล้วอีกอีกตัวหนึ่งอะ
้ อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ละไม่ใช้ละจบ
หมดแล้วเหรอ
แมงปออ่ะ
อันนี้
แมงปอไม่ได้ติดเหรอ
ต้องเอา
แมงแมงปอติดตรงไหน
ต้องเอาไปแปะตรงไหนอะ
อ๋อมันมีสไลด์ตรงนี้ป่ะ
ใช่
นี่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 สไลด์
ใช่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  อ่าก็จะเหลือด้วงตัวเดียว
เออ เหลือด้วงกับสรรพสัตว์เนี่ยอยู่
เพราะมันจะไปเออมันจะ
อ่าถูกต้อง
หมดแล้วปะ
เออหมดละละ
นี่คือตัวดำ เป็นไง
เอาแล้วเราสามารถเอาไอ้พวกทองทองนี้ไปแปะได้ไหม
น่าจะไปแปะได้บางแค่ตรงปลายดาบมันมันติดมันมีมดดำอยู่แล้วอย่าไปยุ่งมัน
ไอ้พวกไอ้พวกนี้หาได้ไหมไม่มีเหรอ
มันมีมดดำอยู่
ไม่มีที่ติดละ
มันมันติด
อ๋อ
ติดได้แค่นี้อันเดียว
มดดำไปแล้ว
แมงมุมก็ไม่ได้
ไม่ได้
แมงมุม
แมงมุมได้ตัวหนึ่งมั้งตรงข้ามมดดำอ่ะ
ได้ตัวหนึ่ง เนี่ย
เออ
แมงมุมติดนี่ได้ตัวนึง
ติดตรงเนี้ย หรอ
โอ้ไม่ได้อีกเอียง
ต้องติดนี่นี่นี่ติดที่ดาบ
แมงป่องหรือเปล่า ถ้าติดที่ดาบ
ไม่ได้
คืออันเนี้ยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย เต่าทองอะได้
อ๋อนั่นต้องเต่าทองได้ต้องติดเต่าทอง
เต่าทองอะได้
ไอ้นี้
ฮะ
นี่
มันกิ๊บไม่ได้เหรอวะ
มัน
ไม่ได้มันเอียง
อ๋อ
เต่าทองอะได้
เอียงก็เอียง เนี่ย
เอาไปทำอะไรไปหนีบ
อันนี้ผัวเหรอพี่
แล้วก็อันนี้ก็
เรา
ตัวนี้ก็
เราพยายามจะ
นี่
เราเอาให้เขาดูข้างหลังเลยอะไรครับเนี่ย
หมดหมดหมดดันทุลัง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
รวมพลัง
ใช้ให้ครบไง
เขาเรียกอะไรรวมพลังสรรพสัตว์
ไม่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 เอาแมงมุมออกแมงมุมออก
ไม่ต้องใช้หรอกแมงมุมเอาออกเนี่ยไม่ work หรอก
แมงมุมออก
เออแต่มันก็กำลังดีละ
พี่พี่ไปคิดถึงแมงมุมไมทารันทูล่ามาแปะหลังหรือเปล่า
นี่ มันก็หล่อดีนะ
ก็รอรอรอ
สวยดี
คือสีดำตัวนี้ไม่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 ถึงกับผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่แย่ก็คือดำ
ไม่หรอกด้วยความที่มันเป็น full action ไง
อืม
แล้วจุดขยับจุดอะไรมัน
มันโพสท่าได้ดี
อ่าก็ก็สวยดีอ่ะ
เออ
ถือว่าก็ผ่านนะ
แต่มันทำให้ตัวนี้ไม่เหลือคุณค่ามันเลยอ่ะ
กลายเป็นด้วง
ซื้อสองตัวดิซื้อสองตัวดิ
โอ้โหย
มันก็จะเหลืออยู่ดีอ่ะ
เออ ไม่ก็เป็นด้วงเอาเฉยๆไงทำมันเป็นด้วงมาวางเฉยๆไง
หนี หนีหนี
อ๋อ
หนี
เอาแปลงแปลงเป็นด้วงไหม
<laughs> เราจะโชว์แบบไหนดีให้เขามาดูโชว์แบบนี้ไหม
โอ้ยต้องแยกอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นคิงโอไปอันนี้ก็
ก็ต้องเป็นคิงโอไปนี้ก็เป็นในนั้นเดียวมันจะได้ครบครบยืนกันครบครบ
เอออันนี้เป็นเคียวริวไป ใช่
<laughs> ใครอยากได้แบบไหนก็ให้เขามา
ไว้
ให้เขาไป
จัดไป
อ่า
ผสมเอา
อ่า
อืม
ไม่มีอะไรประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเนาะ
หมดแล้ว
เออ
ก็ อ่า เล่นได้ เล่นได้ แต่พลาสติกก็ก็ยังเหมือนเดิมตาม
เล่นได้ อ่า
คุณภาพมัน แต่ว่าตัวนี้ราคามันค่อนข้างสูงกว่าตัวแดงเยอะ
ใช่ สูงสูงสูง
อ่า ก็ถ้าใครชอบสีดำก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านไปก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม อืมเพราะว่าถ้ามีตัวสีปกติอยู่แล้วก็โอเค
อ่า ก็เล่นแค่สีปกติพอ
แค่สี
ไม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกตัวสีน้ำเงินมาอีก
มีเหรอ
มีมีมี
ไอ้ตัวสีน้ำเงินแล้วก็ไอ้ไอ้พวกสัตว์ประหลาดมันอีกอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่คิดดูในมูวี่อะมันมีมาไม่รู้ว่ามันจะขายอะไรอีกหรือเปล่าไงเพราะในเรื่องมันออกมาหมดยังเหลือขาดไอ้ตัวไอ้นี่นี่
อ๋อ
เบอร์เบอร์
สีม่วงเนี่ยชื่ออะไรนะ
เบอร์เบอร์เบอร์แปด
เออ
เบอร์
ยัง
เบอร์เบอร์แปดหรือเบอร์เก้าวะ
อ๋อ
เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปทำอะไรออกมาอีกหรือเปล่า
อ๋อตัวสีน้ำเงินออกมาแล้วเดี๋ยวนะ
อืม มันจะมารวมกันหมดเลยหรือเปล่านี้ก็ไม่
มาเอามารวม
นั่นน่ะ
แน่ใจ
กันหมดเหมือนใน
สิเพราะว่ามันเหลือเบอร์แปดอะเนาะยังไม่บอก
ใช่
อืม
ซึ่งเบอร์แปดเป็นตัวใหญ่เลยนะป่ะใหญ่แบบใหญ่เลยอะ
ใช่ อืม
อันนั้นเบอร์สิบ
หรอ
คอยาวคอยาวเบอร์สิบ
อ๋อแล้วก็จะมีมีมีเบอร์แปดกับเบอร์สิบใช่ไหม
แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะทำแก้ก็ได้เพราะ kyoryujin พังทุกตัว
อ๋อ
ก็ได้ทำเป็น
อืม
full action ออกมาแก้
อ๋อที่มันหักหักหักใช่
อืม
ไม่เพราะมันเปิดมาขนาดนี้แล้วมันก็ยังเหลือตัวอื่นมันรวมกันได้อีกใช่ป่ะ
ไหมมันชอบหัก
อืมงั้นเดี๋ยวรอดู
อืม
เออเผื่อเผื่อเผื่อ
รอลุ้นดูแล้วกัน เผื่อแบบว่าเขาจะทำออกมาครบซีรีส์อ่าสำหรับคนเก็บ
อืมไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะเกือบครบแล้ว
อ่าใช่ใช่ อ่าโอเคยังไงคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วย
ที่ช่อง Robocafe และ
Kyozaki ทอยครับผม
ครับผม
อ่าโอเค
นี่คร
สวัสดีครับ
ับ